รู้จักกันได้ยังไงสองคนเนี้ย
แม่งเล่าไปนี่ต้มส้มยังไม่เสร็จเลยสัตว์
เออ
เรื่องมันยาวเนาะเข็มเข็ม รู้จักธัญญาไหมอ๋อพี่จะจีบเขาว้า
หน้าแดงขึ้นมาทันทีเลยเฮ้ย
หล่อมาก
น่าแน่น่าแน่
มา
รวยล้นฟ้ามหาศาลค่ะ
นี่
ถามว่าทำไมคุณถึงถึงเลือกพี่ธัญญามาเป็นภรรยาและคู่ชีวิตคนสุดท้ายลมหายใจของคุณทำไมถึงเลือกเขา
อันนี้กูเป็นพิธีกรไม่ใช่เหรอ
เหมือนพี่เลยพี่ก็กินทีละคน
กินเงียบ
เอ้ยเหมือนกัน
ใครจะมีแรงกินหลายๆคน
นี่อะ
มึงบ้า
รถไฟกี่ขบวนแม่งชนกันปั้งเลิก
ไม่คือจริงๆแล้วอ่ะคนเรามันจะมา
มันก็เป็น soulmate มันคือ soulmate
ให้เขาพูดหน่อยให้เขาพูดนิดนึง
มึงฝรั่งเนี่ย
กูว่ามันพูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
มึงนั่นแหละพูดไม่รู้เรื่อง
ทะเลาะกันพี่ธัญญาวิ่งบล็อกหนึ่งเป็กวิ่งบล็อกหนึ่งโอ๊ยกูปวดหัวกูวิ่งตาม
แล้วมึงวิ่งทำไม
ธัญญากับเป็กเป็นอะไรวิ่งกันโอ๊ยกูเหนื่อย
เขาวิ่งหนีกูวิ่งตาม อ่ะปลาแรดอีแรด
อีและไปกินไปอีปลา
แรดทั้งนั้นเมนูเนี่ยวันนี้
เราอะแรดด้วย
ใช่
เขาชอบด่าดิฉันนะนกสองหัว
เขารักจริงเขา protect จริง
ฉันทะเลาะกับผัวค่ะผ่านไปสองเดือนเฮ้ยทำไมเลิกกับเราอ่ะทำไมทำกับเราแบบนี้อ่ะแฟนเก่าพูดว่าเข็มไม่รู้อ่ะพี่เป๊กคุยกับแม่เรานะโอ้โห
ลูก โอ้
น้ำตาตก พี่นี่น้องผมถ้าพี่แม่งดูแลไม่ดีพี่แม่งออกไปโอ้โห เราไม่มีพี่ชายเว้ยและอย่างเงี้ยสิ่งที่เขาทำให้อ่ะต้องเป็นแม่ฉันไหมคุยกับแม่ผู้ชายเป็นนางแล้วไม่ใช่แค่เข็มคือเรื่องในแบบครอบครัวเขาดูแล
เขา take care ทุกคนเป็นคนรักทุกคน
กูจะบินนะอีหาพวกมึงพูดซะกู
ไม่
ดีเกินไปไหมเนี่ย
ก็ค่ะก็